สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ทีนี้ก็มาดูแบบฝึกหัดของโจทย์ความชันเส้นโค้งกันนะคะ มาเริ่มที่ข้อแรกค่ะ จงหาความชันของเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x สมการนี้นะคะที่จุด 33 ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องมาหาความชันของมันก่อน ความชันนะคะเราได้จากการดิฟค่า y นะคะ dy by dx เนาะ จากนั้นเนาะเรา diff y ก็จะได้เป็น 2x บวก 2นี่เราก็จะได้เป็นสมการของมันนะคะ ทีนี้เขาสนใจที่จุดไหนเอ่ย สนใจที่จุด 33 นะคะ โจทย์กำหนดมาแล้ว เราก็นำ33 นี่แหละค่ะไปแทนค่าเข้าไปเนาะ จะได้เป็น m เท่ากับ 2 x ก็คือ 3 นะคะ บวกด้วย 2 ได้เท่ากับ 8 แสดงว่าความชันของมันนะคะก็คือ 8 ค่ะ ทีนี้นะคะถ้ามองภาพไม่ออกเนาะก็อย่างเช่นว่าเรามีสมการนี้นะคะ อันนี้ครูวาดคร่าวๆเนาะสมการนี้นะคะ แล้วก็เราอยากจะทราบจุดจุดหนึ่งนะคะจุด 33 อยู่ประมาณนี้เนาะแล้วอยากทราบว่าจุด 33 เนี่ยมันจะมีความชันเท่าไหร่ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะที่ว่าเราหากันเนาะ ให้หาสมการทีนี้มาตรงนี้ละหาสมการของเส้นสัมผัสกราฟที่จุด 26โอเคเดี๋ยวอธิบายเป็นกราฟก่อนนะคะ เรามีเส้นโค้งเส้นหนึ่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็จุดที่เราสนใจนะคะเป็นจุด 26 น่าจะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือกะไว้นะคะ 26 เนาะ ทีนี้นะคะมันก็จะมีเส้นเดียวนะคะ เส้นเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่จุดนี้ สิ่งที่เราอยากทราบนะคะ เราอยากทราบว่าเส้นที่มาสัมผัสจุดนั้นนะคะ เป็นสมการอะไรเนาะสิ่งที่เราทราบนะคะก็คือว่าสมการของเส้นสัมผัสนั้น เส้นสัมผัสนั้นมันเป็นเส้นตรงเนาะ เพราะฉะนั้นพยายามนึกถึงรูปทั่วไปของเส้นตรงนะคะ ก็คือ m แล้วก็ x ลบ x 0 เท่ากับ y ลบ y 0จริงๆสมการนี้นะคะมันก็มาจากสมการของความชันนะคะ เดี๋ยวครูขอเสริมตรงนี้นะ มันก็คือ m เท่ากับ y ลบ y 0ส่วนด้วย x ลบ x 0มาจากสมการนี้นะมาจากสูตรนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นย้ายข้างอันนี้มา ก็เลยได้เป็นสมการใหม่ จากนั้นเนาะสิ่งที่เราต้องหาก็คือหาค่า x y ออกมาสักครู่หนึ่งนะคะ ซึ่ง x y นะคะเราก็ได้แล้วนะคะ ก็คือจุด26นั่นเอง x ลบ2เท่ากับ y ลบ6ค่ะ แต่ที่เราต้องการนะคะก็คือต้องการค่าความชันก็คือ m เนาะ เพราะฉะนั้นก็หาค่า m เหมือนเดิมเลยที่ผ่านมานะคะ m ของเส้นโค้งนะคะก็คือ 2x ลบกับ 3 ที่สนใจที่จุด 2 ดังนั้นเนาะเราก็แทนค่า x เป็น 2 ลบ 3 คำตอบก็คือ 1 สมการนะคะได้เป็นสมการ คือ 1 คูณ x ลบ2เท่ากับ y ลบ6เราก็จัดรูปสมการนะคะนิดหน่อยก็จะได้เป็น x ลบ2ลบ y บวก 6 เท่ากับ 0ซึ่งก็คือ x ลบ y บวก 4 เท่ากับ 0ตรงนี้ก็คือคำตอบนะคะสมการ แสดงว่าเส้นตรงที่เราได้นะคะมันก็คือเส้นตรง x ลบ y บวก 4 เท่ากับ 0 นั่นเอง ข้อ 4 นะคะ จงหาสมการเส้นตรงที่สัมผัสกราฟ y เท่ากับ x กำลัง3ลบ 2x บวก4ที่จุด 20 ข้อนี้นะคะเขาใช้คำว่าสมการของเส้นตรงที่สัมผัสกราฟ ดังนั้นเนี่ยมันก็คล้ายๆกับข้อ 3 นะคะ แต่ว่าเขาระบุมาเลยว่ามันเป็นเส้นตรงเนาะจับมานะคะ m x ลบ x 0เท่ากับ y ลบ y 0เราก็แทนค่า x y เข้าไปเนาะได้เป็น x ลบ2กับ y ลบ0มาหาค่า m หาค่า m เนาะ เราเคยหามาแล้วนะคะ ค่า m เนี่ยผ่านมาตั้งหลายข้อละ m ก็เท่ากับ ดิฟตัว y นะคะ ได้เป็น 3x กำลัง2ลบ2จากนั้นก็ทำไงเอ่ย แทนค่า x เข้าไปนะคะ เราสนใจที่จุด 20 x ของเราก็ได้เป็น 2กำลัง2ลบ2เท่ากับ 2 2 4 4 3 12ลบ2ได้10เอาค่า m นะคะ ไปแทนค่าได้เป็น 10 แล้วก็ x ลบ2เท่ากับ y จากนั้นนะคะจัดรูปได้เป็น หรือ y เท่ากับ 10x ลบ20 นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสมการเส้นตรง ข้อถัดมานะคะให้หาสมการเส้นตรง แต่เป็นเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้น <laughs> แต่เป็นเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นสัมผัสโค้งค่ะที่จุด 18มาลองวาดภาพดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นมัน แล้วก็จุด 18 นะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะ อันนี้ครูกะด้วยสายตาเนาะ แล้วก็ 1 กับ 8 จริงๆเราไม่ต้องวาดกราฟก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ครูจะมองให้เราเห็นภาพว่าเขาจะต้องการอะไรเนาะ กราฟของครูก็อาจจะไม่ได้เป๊ะมาก ต่อมานะคะ เรามีเส้นโค้งถูกไหม แล้วก็เราสนใจที่จุด 18 ทีนี้ให้หาสมการที่ตั้งฉากกับเส้นสัมผัสโค้งคืออะไร เรามีเส้นสัมผัสโค้งเส้นหนึ่งค่ะ มันจะมีแค่เส้นเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจุดนั้นจะเป็นจุดไหนบนเส้นโค้งจะมีเส้นสัมผัสแค่เส้นเดียวค่ะ เส้นนี้เนาะ แต่เราไม่ได้ต้องการสมการของเส้นสัมผัสโค้ง เราจะต้องการเส้นที่มาตั้งฉากกับเส้นนี้ค่ะ เราต้องการเส้นสีน้ำเงินนี้นะคะ ที่มาตั้งฉาก ทีนี้จะใช้อะไรมาหา สมการนี้คะ เรามีทฤษฎีหนึ่งนะคะว่าก็คือ ถ้าเกิดว่า มีเส้นสองเส้นนะคะมาตั้งฉากกัน ความชันของมันจะได้เท่ากับ -1ถ้านะคะ ถ้าเส้นสองเส้นนะคะครูให้เป็น L1 นะคะ มาตั้งฉากกันกับ L2 แล้วก็ความชันของมันเนี่ย คูณกันจะได้เท่ากับ -1 โอเคไหม ทีนี้นะคะเรามาหาค่าเลย สิ่งสำคัญนะคะ เราก็ต้องการความชันของมันนะ เส้นที่มาตั้งฉากนะคะ มันก็เป็นเส้นตรงเหมือนกันนะคะ เราก็เลยใช้ ตัวนี้นะคะ X ลบ x 0เท่ากับ y ลบ y 0จากนั้นเนาะค่า x ค่า y นะคะ เราก็ได้เป็น x ลบ1กับ y ลบ8ตั้งไว้ก่อน ถ้าเราหา ค่า m ตัวนี้นะคะ มันก็จะต้องเป็น m ของเส้นตั้งฉากนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาหา m ของเส้นสัมผัสโค้งก่อนเลย ใช้วิธีเดิมเลยนะคะ เราทราบว่า เส้นสัมผัสโค้งนะคะครูให้เป็น m1 นะคะ m1 นะคะของเส้นสัมผัสโค้งนะ ก็คือ 8 x กำลัง2บวก3เราแทนค่า x ได้เป็น8บวก3นะคะ เท่ากับ ครูต้อง เขียนว่า8แล้วก็คูณ1กำลัง2บวก3นะคะ ก็คือ11โอเค จากนั้นเนาะ m1 นะคะคือ11เรารู้ว่า m คูณกับ m1 เท่ากับ -1ถ้าเกิดว่าเราหา m ตัวนี้ได้นะคะ เราก็จะได้คำตอบ m1 นะคะคือ11เท่ากับ -1 แสดงว่า m ที่ตั้งฉากนะคะก็คือ -1 ส่วน11 ความชันเป็นค่าลบได้ไหมคะ ความชันนะคะสามารถเป็นค่าลบได้ค่ะ ซึ่งแปลว่าความชันมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ชันลงเนาะ เรามาแทนค่า m นะคะ ได้เป็นลบ1ส่วน11 x ลบ1เท่ากับ y ลบ8เดี๋ยวครูจัดรูปให้ดูนะคะ เป็นลบ ได้ราคาคำตอบ มาที่ข้อ 6 นะคะ ให้ p x y เป็นจุดบนเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลัง2บวก 3x ลบ1และ y เท่ากับ 5x ลบ10 เป็นเส้นตรงที่ขนานกับเส้นสัมผัสโค้งณจุด P ให้ P นะคะเป็นจุดที่อยู่บนเส้นโค้งนี้ค่ะ แล้วก็ให้เส้นตรงมานะคะ เป็นเส้นตรง y เท่ากับ 5x ลบ10 เป็นเส้นตรงที่ขนานกับเส้นสัมผัสโค้งที่จุด P ตรงนี้เข้าใจไหมคะ ก็คือถ้าวาดกราฟให้นะคะ ครูวาดแบบคร่าวๆเนาะ จุดที่เราสนใจนะคะคือจุด P ซึ่งเราจะต้องหาจุด P ตรงนี้ แล้วก็บนจุด P นะคะจะมีเส้นสัมผัสโค้งใช่ไหมคะ ซึ่งก็มีแค่เส้นเดียวเท่านั้นนะคะที่จะสัมผัสจุด P ได้ แต่โจทย์ให้มานะคะ โจทย์จะให้อีกเส้นหนึ่งนะคะ เป็นอีกเส้นนะคะที่ขนานกับ เส้นสัมผัสโค้งเนาะ เส้นนี้ก็คือ y เท่ากับ 5x ลบ10สิ่งที่เราต้องทราบนะคะก็คือว่า ถ้าเกิดว่ามี เส้นสองเส้นนะคะขนานกัน เส้นสองเส้นนะคะขนานกัน เราจะทราบได้ทันทีเลยค่ะว่า ความชันของสองเส้นนั้นเท่ากัน เราจะใช้ความชันตรงนี้แหละค่ะมาหาจุด P มาดูวิธีทำนะคะ เราก็จะหาความชันของ2ความชัน ความชันแรกนะคะเป็นความชันเส้นโค้ง ครูให้เป็น M1 นะคะ ความชันเส้นโค้ง แล้วก็ความชันที่2นะคะก็คือความชันของเส้นตรง เส้นตรงที่ขนานนะคะ ที่ขนานกับเส้นสัมผัสเส้นโค้งนะคะ มาดูความชันของเส้นโค้งก่อน เราจะได้ความชันเส้นโค้งก็คือ 2x บวก 3 ก็คือดิฟค่า y ออกมาเนาะเราก็ตั้งไว้แค่นี้เลย ทีนี้มาดูความชันเส้นตรงที่ขนานนะคะ มันเป็น y เท่ากับ 5x ลบ 10 ครูจะเขียนเป็น y 2เท่ากับ 5x 2ลบ 10 เนาะ สมการเนี่ยมันอยู่ในรูปของสมการเส้นตรง ซึ่งมัน เราจำได้ตัวนี้ได้ไหมคะ รูป y เท่ากับ mx บวก c ตรงที่อยู่ตำแหน่งนี้ค่ะจะเป็นความชันเนาะ เราก็ดึงมาเลยนะคะ เป็น m เท่ากับ 5 m 2นะคะ นี่ 5 เนี่ยจะเป็นความชันของเส้นตรงนี้ จากนั้นทำไงต่อ เรามี 2 ความชันเนาะ ก็คือ m1 เท่ากับ 2x บวก 3 และ m2 เท่ากับ 5 จะบอกนะคะว่า จุดที่ว่าเราสนใจนะคะ จุด P ตรงนี้ค่ะ ความชันของมันจะเท่ากับ ความชันของเส้นสัมผัสจริงไหมคะ แล้วก็ความชันของเส้นสัมผัส นะคะ มันก็เท่ากับความชันของเส้นที่มาขนานกัน โอเคไหม เพราะฉะนั้นแสดงว่า m1 กับ m2 เนี่ยเท่ากัน เราก็จับ 2x บวก3เนี่ยค่ะมาเท่ากับ 5 ได้เลย จากนั้นนะคะย้ายข้างไปนะคะ เราก็จะได้ x เป็น 1 นี่เราก็ได้ ค่า x มาแล้ว เราก็ไปหาค่า y ต่อ ทีนี้เดานะคะ ค่า y เราจะไปหาค่า y ที่ไหน เราสนใจจุด P ถูกไหม แล้วก็จุด P นี้นะคะ มันก็อยู่บนเส้นโค้ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาค่า y ที่เป็นของเส้นโค้งค่ะ ก็คือ y เท่ากับ แทนค่า x นะคะ 1กำลัง2บวกกับ3คูณ1ลบ1นะคะ ได้เป็น y เท่ากับ 1บวก3ลบ1ได้เท่ากับ 3 ค่ะ ดังนั้นนะคะจุด P นะคะก็คือ ก็คือจุด x คือ 1 y คือ 3 นั่นเองคำตอบ โอเคนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้เนาะเราอย่าลืมไปจำตรงนี้มานะคะ ก็คือความเกี่ยวข้อง ของเส้นตรงทั้งหมดเลยนะคะ ไปจำมา โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ